นักเรียนครับ อ่า นี่ตัวอย่างเมื่อกี้นี่ kami berdua ซึ่งแปลว่าเราทั้งสอง เราทั้งสองเรานั้นแสดงว่าเป็นบุรุษที่หนึ่ง เค จี ดี pertama เป็นบุรุษที่หนึ่ง ทั้งสอง berdua ทั้งสองแสดงว่าเป็นทวีพจน์ อ่า เป็นทวีพจน์ มาเลื่อนมาช่องนี้ ช่องนี้เป็นบุรุษที่สองก็ เค จี ดี อ่า เค จี ดี kedua บุรุษที่สองนะครับเนี่ยบุรุษที่สองแต่ว่ามันเป็นทวีพจน์มองในด้านนี้เป็นทวีพจน์ก็คือสองคนขึ้นไป ดูนะครับเขาเขียนว่า kamu berdua kamu แปลว่าคุณหรือท่าน berdua แปลว่าทั้งสอง kamu berdua คุณทั้งสองหรือว่าหรือท่านทั้งสอง หรือเราไม่ใช้คำว่า kamu ใช้คำว่า awak ก็ได้นะ awak berdua ก็แปลเหมือนกันคุณทั้งสองหรือท่านทั้งสอง หรือถ้าเราไม่ใช้ kamu ไม่ใช้ awak เราเปลี่ยนคำมาเป็น encik encik berdua ก็จะแปลว่าคุณทั้งสอง หรือท่านทั้งสองได้เหมือนกันนะเพราะคำว่า kamu awak encik มีความหมายเดียวกัน แปลว่าคุณหรือท่าน เป็นความหมายของบุรุษที่สองนะครับ เป็นความหมายของบุรุษที่สองแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นทวีพจน์คือตัวนี้ ทวีพจน์คือสองคน เพราะเราเอาคำว่า berdua นี่เติมเข้าไป มันจะเป็นทวีพจน์ทันที ถ้าบอก kamu อย่างเดียวเนี่ยคุณ คุณเฉยๆนะไม่ใช่สองคน แต่ใส่ berdua kamu berdua ก็แปลว่าคุณทั้งสองเนี่ยไอ้ใส่ berdua ต่อท้ายแหละทำให้เกิดทวีพจน์ Awak awak นะคนเดียวคุณ แต่ถ้าเราไปต่อ berdua ก็แปลว่า คุณทั้งสองคนมันก็จะกลายเป็นทวีพจน์ขึ้นมา ในทำนองเดียวกัน encik แปลว่าคุณ เหมือนกับ kamu เหมือนกับ awak นี่แหละ encik แปลว่าคุณ อันนี้มันเป็นแค่บุรุษที่สองคนเดียว จะให้เป็นทวีพจน์บุรุษที่สองที่เป็นทวีพจน์ก็เติม berdua เข้าไป encik berdua ก็จะแปลว่า คุณทั้งสอง หรือท่านทั้งสอง หรือเธอทั้งสองก็ได้นะอ่าอันนี้คือช่องที่บอกว่า เค จี ดี kedua บุรุษที่สองแต่ตรงกับคำว่าทวีพจน์ มาอีกช่องหนึ่งช่องที่สามเนี่ย ซึ่งยังอยู่ในช่องทวีพจน์อยู่นะอ่าแต่ว่ามันอยู่ช่องที่สามก็คือช่องบุรุษที่สามหรือ เค จี ดี ketiga อ่าดูดีนะ นักเรียน ตัวนี้จะใช้คำว่า mereka mereka แปลว่าอะไร mereka ก็แปลว่า พวกเขา มันแปลได้สองอย่างแปลว่าเขา หรือแปลว่าพวกเขาคำว่าพวกเขานะแสดงว่า หลายคนใช่ไหม mereka พวกเขา berdua อ่าเดี๋ยวกันเอาใหม่นะ mereka นี่แปลว่าเขาเฉยๆ mereka นี่แปลว่าเขาเฉยไม่ใช่พวกเขานะ mereka แปลว่าเขาส่วน berdua นี่แปลว่าทั้งสอง เพราะฉะนั้นในคำว่า mereka เขาเนี่ย แสดงว่าบุรุษที่ สามใช่ไหม บุรุษที่สาม เค จี ดี ketiga mereka นะแปลว่าเขาเขานี่บุรุษที่สามนะครับบุรุษที่สาม ส่วน berdua เนี่ย ก็แปลว่าเขาทั้งสองพอใส่ berdua ปั๊บเนี่ย บุรุษที่สามตัวนี้จะกลายเป็น ทวีพจน์ ชี้ถึงสองคนทันทีเลยก็คือทวีพจน์ตัวนี้ Mereka berdua เราก็จะแปลว่า เขาทั้งสองก็จะเป็นบุรุษที่สาม สองคนนะครับบุรุษที่สามก็คือนี่บุรุษที่สาม เค จี ดี ketiga สองคนก็คือทวีพจน์ตัวนี้ dua orang สองคนนะครับ อ่ะต่อมาสุดท้าย นะตัวนี้คืออะไร อ่า tiga orang ke atas สามคนขึ้นไป ภาษาไทยเรียกว่าพหูพจน์ ใช่ไหมล่ะพหูพจน์เนี่ยเอามาดูช่องที่หนึ่ง Kami อ่า kami แปลว่า เรา Kita ก็แปลว่าเราเหมือนกัน อ่าเสร็จแล้ว Kami semua Kami พวกเรา Semua แปลว่าอะไรทั้งหมดเนี่ยแปลให้ดูแล้วนะ Kami พวกเรา Semua แปลว่าทั้งหมดนะครับ Kami semua แปลว่าพวกเราทั้งหมด ฉะนั้นพวกเราทั้งหมดนี่ ถือว่าเป็นบุรุษที่เท่าไหร่ เป็นบุรุษที่หนึ่งเพราะเป็นผู้พูดนะครับเป็นบุรุษที่หนึ่งแต่ถามว่ากี่คน อันนี้หลายคนก็เข้าใน พหูพจน์ อ่า tiga orang ke atas อ่าพหูพจน์นะครับพอบอกพวกเราแสดงว่าหลายคนนะทั้งหมดใช่ไหมล่ะแต่อันนี้พวกเราทั้งหมดเนี่ยเป็นบุรุษที่ หนึ่งนะครับเนี่ยช่องเดียวกัน ต่อมามาช่องนี้ช่องที่สอง Kamu semua Kamu แปลว่าคุณหรือท่าน Semua เนี่ยแปลว่าทั้งหมดนะหรือแปลว่าทั้งหลายทั้งหมดนะ อ่าถ้าเราไม่ใช้ kamu ใช้ตัวนี้ก็ได้ anda เพราะ anda มีความหมายเดียวกับ kamu Kamu แปลว่าคุณหรือท่าน anda ก็แปลว่าคุณหรือท่าน แล้วกล่าวว่าไงล่ะ Anda semua อ่า Anda semua แปลว่าพวกคุณทั้งหมด นะ Anda เนี่ย semua เดิมที่ anda นะแปลว่าคุณแต่ใส่ semua แปลว่าทั้งหมดคุณทั้งหมดก็คือพวกคุณทั้งหมด อ่าตัวนี้ก็เหมือนกัน awak awak นี่แปลว่าคุณเหมือนกันเพราะ awak kamu anda อ่าความหมายเดียวกัน awak kamu anda ความหมายเดียวกัน เติม semua ข้างหลังเข้าไป ก็จะแปลว่าคุณทั้งหมดหรือคุณทั้งหลาย มันก็จะเข้าในบุรุษที่เท่าไหร่บุรุษที่ สองนะครับ เค จี ดี คือเข้าในบุรุษที่สองแต่ว่ามันหลายคน ก็เป็นพหูพจน์คือดูตรงนี้ อ่าพหูพจน์ตรงนี้ นะดูจากความหมายก็รู้พวกคุณทั้งหมดหรือพวกคุณทั้งหลายหรือพวกคุณทุกๆคน ความหมายนี้เราสามารถที่จะให้ได้ให้มันมีความหมายที่เป็น พหูพจน์ นะและก็เป็นบุรุษที่สองอีกครั้งนะ kamu semua หรือจะกล่าวว่า anda semua หรือจะกล่าวว่า awak semua ความหมายเดียวกันคือพวกคุณทั้งหมดหรือพวกคุณทุกๆคนหรือพวกคุณทั้งหลาย นี้เข้าในความหมายคำว่าบุรุษที่สองนะครับบุรุษที่สองที่เป็นพหูพจน์นะครับเนี่ยดูด้านนี้ สุดท้ายนะครับ ช่องที่สาม Mereka นี่คำหนึ่งอีกคำหนึ่ง mereka itu อันนี้คำเดียวกันนะอันนี้มามาถึงตรงนี้ปั๊บมันไม่พอเลยเขียนตรงนี้ต่อ อันนี้มันสองคำ mereka คำหนึ่ง mereka itu นี่คำหนึ่ง เพราะไอ้ mereka ตัวนี้มันมันแปลว่าเขาหมายถึงว่า คนเดียวก็ได้ หรือหลายคนก็ได้เหมือนตัวบนเมื่อกี้เนี่ย mereka อ่าเขาพอใส่ berdua ก็แปลว่าเขาทั้งสองอันนี้ mereka เขาเหมือนกัน อ่าแล้วก็ mereka itu แปลว่าเขาเหล่านั้น อ่า mereka นี่มันใช้กับ อ่าอะไรล่ะ คนเดียวหรือหลายคนก็ได้นะไอ้นี่ความหมายตรงนี้คือหลายคนนะ mereka นี่คำหนึ่ง หรือจะใช้คำว่า mereka itu ก็ได้ความหมายเดียวกันคือพวกเหล่านั้น หรือพวกเขาทั้งหลาย ตรงเนี้ย มันเป็น เค จี ดี ketiga บุรุษที่สาม พวกเหล่านั้นพวกเขาเหล่านั้นแสดงว่าเป็นบุรุษที่สาม ใช่ไหมล่ะบุรุษที่สามแต่มันหลายคนนะเป็นพหูพจน์ใช่ไหมล่ะเป็นพหูพจน์มองในด้านนี้นะ ทำยังไงให้เป็นพหูพจน์เนี่ยมันไม่ยากเลยจาก mereka นี่นะมันก็เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ แต่ตรงนี้มันใช้ได้สองอย่าง mereka เนี่ยถ้าใส่ mereka itu ใช้ค่ะ itu ต่อท้ายเนี่ยอันนี้แน่นอนเป็นพหูพจน์แน่นอนแปลว่าพวกเขาเหล่านั้นนะอันนี้นักเรียนพอจะมองเห็นพอที่จะแยกออกไหม ให้นักเรียนลองไปทบทวนดูนะครับและนักเรียนก็ จะเข้าใจนะอันนี้ครูจะอ่านตัวอย่างนิดนึงนะให้หมดหน้าไปเลยนิดเดียว เป็นตัวอย่างนะคำศัพท์เกี่ยวกับคำสรรพนาม อันนี้ครูแยกกันแล้วนะอันนี้ก็ให้ดูอันที่หนึ่งเขียนว่า saya Saya แปลว่าฉัน แน่นอนแหละ saya คือเอกพจน์ บุรุษ บุรุษที่หนึ่งนะ Aku ความหมายเดียวกับ saya แต่ aku นี่เป็นคำหยาบนิดหนึ่งเหมือนกับเราอะผมสุภาพถ้ากู กูนี่หยาบได้เนี่ย aku มลายูเขามีเหมือนกัน aku นี่หยาบนะนะก็แปลว่ากูหรือข้านะอ่าอันนี้ถือว่าเป็นบุรุษที่หนึ่งนะอันที่สามนี่ kami เห็นไหม kami แปลว่าอะไร kami แปลว่าเรา อันนี้บุรุษที่เท่าไหร่เนี่ยบุรุษที่หนึ่งเหมือนกัน แต่จะเป็นบุรุษที่สองได้ไหมได้ บอก kami berdua ก็เป็นทวิพจน์ ถ้า kami semua kami berdua แปลว่าเราทั้งสองนะครับ เราทั้งสองก็จะเป็นทวีพจน์อ่าหรือ kami semua ก็จะกลายเป็นพหูพจน์นะ แปลว่าเราทั้งหลาย ต่อมาคำที่สี่ kami berdua เนี่ย kami คำเดียวข้างบนแหละใส่ berdua ก็จะแปลว่าเราทั้งสอง กลายเป็นทวีพจน์นะ วิธีการเติมข้างหลังนิดเดียว ต่อมา kami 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 แปลว่าอะไร เรา หรือ kita ก็ได้นะ kita kita แปลว่าอะไร kita แปลว่าเรา อันนี้ A เกินนะ A เกินอ่า K A T A อ่านว่า kita ก็แปลว่าเรา เราเอา semua มาต่อท้าย semua แปลว่าทั้งหมดหรือทั้งหลาย แล้วก็กล่าวว่า kami semua หรือ kita semua นะ ก็จะแปลว่าอ่าพวกเราทั้งหมด พวกเราทั้งหลาย พวกเราทุกคน ต่อมาอันที่หก encik อันนี้คำเต็ม เจ๊ก็ย่อมาจาก encik แปลว่าคุณ Awak ก็แปลว่าคุณแปลว่าท่านอ่านี่เขียนเป็นภาษาไทย encik cik awak คำแปลคือคุณท่านหรือเธอนะคำที่เจ็ด Engkau engkau นี่บุรุษที่สองละนะคนเดียว engkau อันนี้ anda อันนี้อันนี้อัง engkau ที่คือตัวนี้ anda ก็คือตัวนี้ สะกดไทยไว้ แปลว่าคุณหรือท่านหรือเธอก็ได้นะ มาต่อมาคำที่แปดนะ Tuan Tuan นี่นี่เขียนไว้ละ Tuan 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 เดี๋ยว tuan แปลว่าท่านผู้ชายหรือคุณผู้ชาย อันนี้จะเป็นสุภาพใช้กับคนระดับสูงหน่อย Tuan ถ้าคนธรรมดา engkau anda ถ้าคนที่มีระดับหน่อยก็ใช้คำว่า tuan tuan อันที่เก้าคือ puan อันนี้ใช้กับคนที่มีระดับหน่อย แต่เป็นผู้หญิงนะ puan ก็แปลว่าคุณหญิงหรือท่านผู้หญิง ไอ้ tuan เมื่อกี้นะใช้กับผู้ชายนะครับ ต่อมาตัวนี้ Kamu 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 แปลว่าคุณ แต่ใส่ berdua ไป ก็เป็น kamu berdua ก็จะแปลว่าคุณทั้งสองคน เพราะไอ้ berdua แปลว่าสอง อ่าส่วนตัวนี้ Awak berdua awak berdua ก็จะมีความหมายเดียวกันคือคุณทั้งสองคนเนี่ยครูขีดไว้ นะแปลเหมือนกันข้างบนนะ ตัวนี้ Encik berdua Encik แปลว่าคุณหรือแปลว่าเธอ Berdua แปลว่าสอง Encik berdua ก็แปลว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยจะเหมือนกันนะจะเหมือนกันข้างบน สุดท้ายเนี่ย คำที่สิบสาม kamu แปลว่าคุณ semua แปลว่าทั้งหมดหรือทั้งหลาย นะ kamu semua นะก็แปลว่า พวกท่านทั้งหลายหรือคุณทั้งหลายนี่แสดงว่า บุรุษที่สองแต่เป็น พหูพจน์นะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะ ตัวอย่างให้หมดไปเลยนิดนึงหมดไหม หมดไหมนิดนะ นิดเดียวตัวนี้ Anda semua Anda แปลว่าคุณ semua แปลว่าทั้งหมดหรือทั้งหลาย Anda semua แปลว่าท่านทั้งหลายหรือคุณทั้งหลายตัวนี้ Awak semua แปลว่าท่านทั้งหลาย อันนี้ dia semua แปลว่าเขาก็ได้ เขาก็ได้มันก็ได้หรือหล่อนก็ได้ถ้าเป็นผู้หญิง บุรุษที่สามนะเขาทั้งหลายมันทั้งหลายหล่อนทั้งหลายอันนี้อยู่ที่ว่ามันเนี่ยถ้าเป็นสัตว์เราก็ใช้มันคนใช้เขาถ้าผู้หญิงใช้หล่อนนะ อันนี้อ่าสิบเจ็ดเนี่ย ia หรืออีกคำหนึ่ง dia แปลเหมือนกันนะ ia dia ก็คือแปลว่าเขาหรือแปลว่ามันหรือแปลว่าหล่อนนะ ต่อมา beliau อันนี้เป็นคำที่อ่าค่อนข้างสูงหน่อยราชาศัพท์ beliau ก็แปลว่าเขา หรือแปลว่าพระองค์นะอันนี้สิบเก้าเนี่ย mereka berdua mereka จะแปลว่าเขา berdua แปลว่าสอง ฉะนั้น mereka berdua แปลว่าเขาทั้งสอง ตัวนี้อันที่ยี่สิบเนี่ย mereka แปลว่าเขา อ่า mereka เขา มาแล้วก็ต่อด้วยคำว่า itu เพื่อให้เป็นพหูพจน์ ก็อ่านว่า mereka itu ก็จะแปลว่าพวกเขาทั้งหลาย อ่าคือทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ครูแยกไว้แล้วนะแยกไว้ตรงนี้เนี่ย นะข้อสังเกตง่ายๆก็คือถ้ามันมีการเติมหลังเนี่ย มันจะก็จะกลายเป็นเพิ่มเป็นสองคนหรือหลายคนได้เหมือนกับ anda เนี่ย คุณคุณนี่คนเดียวพอใส่ semua แปลว่าทั้งหมดหรือทั้งหลายคุณทั้งหลายคุณทั้งหมดแสดงว่ากลายเป็นพหูพจน์แล้ว อ่ากลายเป็นพหูพจน์อ่าหรือ awak semua awak แปลว่าคุณใส่ semua แปลว่าทั้งหมดเนี่ยกลายเป็น บุรุษที่สองที่ชี้ถึง ชี้ถึงพหูพจน์อ่าส่วน dia dia นี่แปลว่าเขาคนเดียวใส่ semua นะมันก็จะกลายเป็นเป็นอะไรเป็นพหูพจน์ขึ้นมาเนี่ย อ่าเนี่ย อันนี้นะทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างนะซึ่งที่นักเรียน คิดคิดว่าพอจะเข้าใจแล้วก็พยายามทบทวนนะก็ไว้เพียง เท่านี้ก่อนอินชาอัลลอฮ์นะก็คงจะได้ได้พบกันใหม่วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลัมขออัลลอฮ์ทรงฮิดายะห์เตาฟีกแล้วก็คุ้มครองนักเรียนให้ปลอดภัย จากโรคภัยไข้เจ็บที่ยังระบาดอยู่นะ วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลัม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมยกมือครับนักเรียนอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชเราะฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัลลอฮุมะอินนะฮาซัลมะรฎะจินนุมินจุนูดิกะตุซีบุบิฮิมันตะชาอุตัศรุวะมันตะชาอุอัลลอฮุมะฟัศริฟนะวะอันบีตินะวะอันอะลินะวะซุวาจินะวะซุรฟีนะวะบิลาดินะ وبلاد المسلمين واحفظنا مما نخاف ونحذر وأنت خير الحافظين وأنت أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحية فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى عليه وسلم. อ่ะนักเรียนนิดนึงครับ เดี๋ยวครูจะสั่งงานนะครับ สั่งงานที่หลัง แล้วก็นักเรียนดูที่ใบงานที่ครูจะสั่งนะ นะก็จะมี การเขียนบ้างเพื่อเป็นการเก็บคะแนนของนักเรียนนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวนักเรียนก็ไปดูในงานที่ครูสั่งไว้นะนักเรียนก็จะรู้ว่าครูสั่งอะไรนะตรงนี้คือเป็นการ สอนเฉยๆนะวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลัม